Trap Member ของเราในเรื่องผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณลาซีฟซี คุณชนานันท์คุณสกายเลดคุณดาร์คโฮไลซอน คุณสสินิพา คุณแวมไพร์ไอเอ็กคุณปกป้อง คุณสิทธิโชคมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับผมกลับมากันอีกแล้วเนาะก็เป็นซีซั่นใหม่ครับผมนะซีซั่นกลางเดือนนะครับผมรวมกับ Clan Event ครับเราจะมารีวิวในคลิปเดียวเลยนะครับโอเค มาดูกันในส่วนของซีซั่นใหม่กันก่อนนะครับซีซั่นกลางเดือนในรอบนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าในกลางเดือนมันจะไม่มีการ์ดใหม่มีอะไรใหม่นะครับเราจะมาดู reward กันเฉยๆนะครับนะในส่วนของตัว reward เดือนนี้ครับที่ Legend 3เนี่ยจะได้ sleeve นะครับผมไดไคเซอร์นะครับตัว break ride นั่นเอง แล้วก็ที่ Legend 5จะได้ Ultimate Gate Ultimate นะครับเกตไดไคเซอร์นะครับผมแล้วก็ที่ Legend 10 ครับสวยมากนะครับยังอยากได้เองเลยนะครับกับแกนสล็อตนะครับผมเซนิตนะครับผมเป็น art พิเศษนะครับโอ้โหสวยมากไม่ต้องคิดว่าเป็นฟอยล์นะจะขนาดไหนนะครับนะอ่ะ ถ้าเป็นฟอยล์ก็นี่เลยนะครับผมนะโอ้ถือว่าแบบงดงามครับ ทีนี้พอเข้าปุ๊บนะครับมันก็จะมี clan event มาจริงๆมันมาตั้งแต่ช่วงที่วันนี้เราลงคลิปหลังจากวันที่เราอัดวันหนึ่งก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับผมนะใครที่เล่นเนี่ยใครที่รอ clan นี้นะครับจริงๆก็เป็น clan ที่แนะนำกับเมกาโคโรนีนะครับการกลับมาเมกาโคโรนีเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับผมนะชื่อชุดมันอ่านว่าอะไรวะชื่อชุดแม่งเล็กมากขออภัยแล้วกันมองไม่เห็นจริงนะครับนะก็จะเป็นชื่อของไอ้เจ้านี่แหละครับไอ้แว่นเนี่ยเรียกว่าโกงไอ้ขี้แล้วกันนะครับชอบพูดว่าโกงไอ้ขี้โอเคก็ จะเป็นเมกาโคโรนีครับการกลับมาของเมกาโคโรนีครั้งหนึ่งนะครับกับชุด break ride นะครับแล้วก็เรามาดูการ์ดในชุดของเมกาโคโรนีกันเลยดีกว่านะครับมาเป็นการรีวิวว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เมกาโคโลนีในชุดนี้หลักๆจะเป็น base นะครับของชุดใหม่นะครับชุดของ BT15 ในโลกแห่งความเป็นจริงนะแต่เท่าที่อ่านมันผ่านมาแล้วถูกแก้เฟกกับตอนนี้มันทำให้เมกาโคโลนีเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนครับตัวเริ่มที่ให้มาก็จะเป็นของสาย Machining นะครับผม Little B นะครับ Little B ตัวนี้มีเทคได้เป็น Forerunner อีกเทคหนึ่งนะครับเอามันเข้าสู่ soul stand rear guard ที่ติดชื่อ Machining ที่ rest อยู่1ใบ ยุนแล้วก็จั่วการ์ด1ใบและ unit นั้นบวก 3,000 จนจบ turn ด้วยนั่นเองโคตรดีการ์ดจริงมันไม่ได้จั่วอันนี้แม่งเสกได้จั่วนะครับแล้วมีอีกเทคหนึ่งใน drop soul นะ soul blast 2เอามันเข้าสู่ soul ครับก็ถ้ามีตัวที่ดึงมันออกมาจาก soul ได้มันก็จะเข้าออกเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคเลยแล้วก็แก้เทคมาได้แบบเจ๋งพอสมควรนะครับอ่ะมาที่เกรด1ครับตัวตีหมื่นติด Machining ครับแค่นั้นเองตัวต่อมาครับถ้าเมื่อตัวนี้ลงมาสู่ช่อง rear guard นะครับผมถ้า rear guard ฝั่งตรงข้าม rest ทั้งหมดทิ้งจั่วนะครับแค่นั้นเองอันนี้ตัวต่อมาเป็นตัว text ในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อลงมา paralyze นะครับผม หนึ่งตัวนะครับใส่การ์ดเกรด0ในช่อง rear guard อันนี้จริงๆด้วยความเป็น common นะครับมันก็เลยแบบว่า paralyze ลงมา paralyze ตัวเริ่มหลักๆเลยจะเป็นตัวอย่างนั้นนะครับ อ่ะต่อมาครับเป็นตัว text ในช่อง rear guard ครับเมื่อนี้ boost ให้ตัวที่ติดชื่อ Machining ในช่อง Vanguard นะครับผมถ้า rear guard ฝั่งตรงข้ามอยู่ในสภาพ rest ครับ soul charge 2ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่ม soul แต่ว่าจริงๆอ่ะ Vanguard Zero soul charge เยอะไม่ดีนะไม่ใช่ดีถ้าไม่ใช่ clan soul charge เพราะว่าตัว deck มันไปเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็มา soul charge 2เนี่ยมันไม่สามารถเลือกที่จะเอาหรือไม่เอาได้มันบังคับนะครับตัวต่อมาสปาคอนครับเพอร์คิวลิสนะครับผมอะ Machining นะครับนะอะไรนะคาเฮอ นะตัวชื่อช่างชื่อมันไปมี text ในช่อง rear guard ครับเมื่อนี้ boost ให้ Machining hit Vanguard ครับ paralyze rear guard ฝั่งข้ามหนึ่งใบใบนี้โคตรเก่งเพราะว่า การ์ดจริงอ่ะมันจะเอาไว้กดดัน ในโลกของการ์ดจริงก็เทคประมาณนี้เลยมันจะเอาไว้กดดันฝั่งตรงข้ามว่าเฮ้ยเนี่ย กูทำอย่างเงี้ยมึงการ์ดไหมไม่การ์ดปุ๊บก็โดนแช่ แล้วตอนนั้นอ่ะ paralyze ของโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้ paralyze หนักเหมือน paralyze ใน Van Zero ด้วยและ Van Zero แม่งตีฮิตง่ายกว่ากันเยอะนะครับนะตัวนี้เลยเก่งมากๆนะครับโอเคอะ มาดูกันที่เกรด2ครับเกรด2จะมีตัวตี12 van ติด Machining ครับผีเสื้อครับผีเสื้อแม่งโคตรโหดนะครับเทลงมาปุ๊บนะครับเมื่อลงช่อง rear guard paralyze rear guard ฝั่งข้ามทิ้งไว้เลยใบหนึ่งครับนะแล้วก็จะมีทารันทูล่าครับทารันทูล่าก็มีเทคในช่อง van ช่อง rear ครับตี hit counter blast 1 paralyze rear ตัวหนึ่งทิ้งไป นะครับโอเคเกรด2มี3ตัวแค่นี้แหละแม่งเป็น double ไปแล้ว2ใบนะครับ เกรด3ครับมีมา3ใบครับสปาร์คอนเฮอร์คิวลิสครับตัวนี้ติด Machining นะ มี text ในช่อง Vanguard ครับ limit break 4 once per turn นะครับ rear guard ฝั่งข้ามทั้งหมด rest นะครับ counter blast 2นะครับผมแล้วก็ paralyze rear guard paralyze rear guard ฝั่งข้าม1ใบนะครับอยู่นี้บวกหมื่นบวกคินะครับจนจบ turn มีเทคหนึ่งเทคในช่อง Vanguard ครับ once per turn เหมือนกันนะครับ soul blast 1นะครับ all rear guard rest นะครับ rear guard ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมด นะครับผมแล้วก็ unit นี้บวก 2,000 นะครับผมแล้วก็แป๊บนึงนะมันบอกว่า rest rear guard และ unit นี้บวก 2,000 นะครับพอจบ จนจบ turn นะครับแล้วก็ call การ์ดที่ชื่อ Machining จาก soul ออกมา rest ด้วย1ใบโอ้ตัวนี้ดีนะครับแล้วมีเทคหนึ่งครับเป็น text ในช่อง van ช่อง rear ครับ มันจะ ignore intercept นะครับผมถ้า rear guard ตัวนั้นอยู่ในภาวะ paralyze นะครับอันนี้น่าจะถ้าเข้าใจไม่ผิดคือถ้ามัน paralyze rear เขาได้ก็คือ rear นั้นก็ไม่มีความสามารถ intercept นะครับอันนี้ต้องไปดูกันอันนี้ถ้าแปลผิดขออภัยนะแต่คือมันเพิ่มเทคมาค่อนข้างเยอะทั้งมีตัวออกจาก soul ทั้งเรื่องของการไม่ให้ตัวเซฟนะครับตัวต่อมาครับวอซิกครับ Machining นะครับมี text limit break 4นะครับเมื่อโจมตี Vanguard counter blast 2จับ paralyze ใส่ Vanguard นะครับอ่ะตรงนี้มันมีบอกวิธีการ paralyze Vanguard นิดนึงเมื่อเริ่มต้น turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับในช่วง ride phase นะครับฝั่งตรงข้ามต้อง dis การ์ด จากมือ1ใบถ้าไม่ dis นะครับผมถ้าไม่ทิ้งการ์ดเนี่ยจะไม่สามารถ normal ride ได้โคตรโหดการ์ดจริง ride ธรรมดาการ์ดนี้ต้อง normal ride แต่ต้องเข้าใจว่า เกรด3ของ Van Zero มันหาง่ายนะครับมันหาง่ายเพราะว่าจำนวนมันเยอะการ์ดจริงอ่ะมันใส่กันอยู่ 7 8 9 ใบอย่างเงี้ยแต่ Van Zero แม่งใส่กัน13 ใบอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็มีเทคนึงครับในช่อง Vanguard เมื่อลงมา counter blast 1ครับ call rear ติด Machining 2ตัวใน soul มา rest มีเทคนึงเหมือนกันอันนี้ก็ทำให้เกิดการ ignore intercept เหมือนกันถ้าอยู่ในภาวะ paralyze นะครับของ rear อ่ะตัว break ride ครับ break ride มี text ในช่อง Vanguard limit break 4ลืมบอก break ride ไม่ติด Machining นะ เมื่อถูก ride ทับครับผมบวกหมื่นจับ paralyze ทุกตัวครับรวม van เข้าไปด้วยแล้วก็เหมือนกันครับเมื่อ van เขาถูก paralyze ปุ๊บนะครับผมในช่วง ride phase เขาก็ถ้าจะ ride ต้องทิ้งการ์ดบนมือ1ใบถ้าไม่ทิ้งการ์ดก็จะไม่สามารถ ride ในช่วง ride phase ได้นะครับมีเทคนึงครับในช่อง Vanguard นะครับผมใน turn เรานะครับถ้า rear guard เขานอนหมดอยู่ในบวก 3,000 โอ้เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ง่ายพอสมควรแต่ก็ จะบอกว่า rear guard เขานอนหมดได้ไหมอาจจะยากนะเพราะว่าถ้ามันต้องตีตัด rear เนี่ย ข้างหลังเขาจับตั้งไว้ตัวหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันสำหรับ Van Zero นะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็น Mutant นะครับ มี text ในช่อง Vanguard limit break 4ครับ counter blast 2 unit บวกหมื่นครับจับ paralyze rear guard ฝั่งตรงข้ามเลย1ตัวนะครับและมีเทคหนึ่งครับในช่อง van เมื่อลงมา retire all มันบอกอะไร retire all การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าแค่นั้นเองนะครับยิงการ์ดเกรด1ต่ำกว่าทิ้งนะครับนะโอเคหมดแล้วนะครับอันนี้คือ Mega Colony แบบคร่าวๆนะครับอ่ะ เรามาเปิดกาชาของในส่วนของ Mega Colony กันดีกว่านะครับว่าตัวของ Mega Colony เองเราจะเกลือกันขนาดไหนคือตอนนี้เราเปิดได้อยู่ที่ประมาณ12ซองนะครับผมก็เป็น Day 1เลยนะครับออกมาปุ๊บเราก็ เคลียร์พวก quest พวกอะไรไปนะครับนะโอเค เราจะมาดูกันแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะทำไมดูอันนั้นเสร็จแล้วก็ออกมาปุ๊บมันต้องให้กูเข้าไปทางนี้ใหม่ นะครับกูยังงงๆ interface กับเกมนี้อยู่ทำไมมันไม่ทำทางลัดโอเคใครที่ ไม่เคยเปิดนะอธิบายนิดนึงเมื่อตอนต้นคลิปเราลืมอธิบายเราบอกแค่มีแค่ว่า clan event clan event เนี่ยเวลาเราจะเล่นก็คือเราต้องไปเล่น character fight ก่อนพอเล่น character fight อ่ะมันจะได้ตั๋วอย่างนี้มา อ่ะตั๋วเป็นตั๋วอย่างนี้เป็นใบอย่างนี้เขียวๆอย่างนี้ปุ๊บพอได้ปุ๊บให้มาเล่น challenge ที่นี่นะครับนะเล่น challenge เท่าไหร่ว่าไปไหวเท่าไหร่ว่าไปเล่นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับได้มันก็จะได้เป็นในรูปแบบของไอแว่นเนี่ยมานะครับพอได้แว่นนี้มาปุ๊บก็จะเอาแว่นเนี่ยมากดกาชาซึ่งตู้ใหม่จะอยู่ข้างบนตู้เก่าจะอยู่ข้างล่างใครต้องการหาตู้เก่าก็กดข้างล่างใครต้องการหาตู้ใหม่ก็กดข้างบนแต่มีข้อแนะนำสำหรับ Mega Colony เนี่ยกดตู้บนไปก่อนก็ได้ครับตู้ล่างไม่ค่อยมีความจำเป็น machining หลักๆอยู่ตู้บนหมดเลยนะครับโอเค12ซองครับไปแต่ไปทีละ10ซองก่อนนะ10ซองครับ เรามาดูกัน เราจะเกลือไหมอีเวนต์งานที่แล้วกูก็เกลือ โอ้โหทองมาเลย10ซองแรกจะมีสายฟ้าไหม ซองแรกไม่มีอะไรครับมีฟอยล์ใบหนึ่งเป็นตัวตีหมื่นด้วย โอ้โหมีตัวนี้ตัวหนึ่งดีดีอยู่ใช้ได้ โอ้ยทารันทูล่าเพียบ โอ้ยได้นี่ได้ผีเสื้อผีเสื้อเจ๋งผีเสื้อเจ๋งผีเสื้อเก่งมาก เฮ้ยผีเสื้อ2ตัวแล้วโชคดีโชคดีอยู่ ได้อยู่มันเป็น keyword เล่นจริงๆผีเสื้อเล่นกับตัวอะไรก็ได้นะครับ ทารันทูล่าเพียบเลยมันเป็น common ด้วย โอ้โหยังไม่มีอะไรครับ ซองที่8โอ้โหทารันทูล่าเยอะจริง ซองที่9ครับ โอ้โหทารันทูล่า2กับ2ใบ2ใบซองที่10ครับผม โอ้ยผีเสื้อครับติดผีเสื้อมา3แล้วแล้วก็โอ้อันนี้เฮอร์คิวที่2ตัวไอ ตัวที่2ตัวแล้วก็ ตี12ตัวหนึ่งนะครับถือว่าไม่แย่ครับ ได้เรา10ซองแรกเราได้ double rare 4ใบนะครับแล้วก็ตัวที่จำเป็นต้องใช้เงี้ยได้เกินเลยนะครับครบจนเกินไปเลย อ่ะอีก2ซองครับ triple จะออกไหมจริงๆ triple ชุดนี้มันจะเป็นตัววอลซิกกับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวอลซิกกับเบรกไลท์มั้งหรือว่าเป็นตัวเฮอร์คิวสปาร์คอนไม่รู้ นะครับโอ้โหเหลืองแล้ว มันจบที่เหลืองอยู่ดีเว้ย อ่ะไม่มีอะไรครับซองแรก ซองที่2ครับซองสุดท้ายครับผม ไม่มีอะไรโอ้ผีเสื้อครับโอเคคิดดีผีเสื้อครบแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องเรานะครับผมนะช่วงนี้อาจจะเป็นแบบ Vanguard Zero เยอะหน่อยแต่ก็ยังมี battle ของ Vanguard V ให้ดูกันอย่างเช่นเคย ยังไงก็ฝากด้วยครับใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะฝากร้านนะครับ TRAP Shop ตอนนี้เปิด PVBT02 อยู่ไปสั่งกันได้นะครับฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel วันนี้ไปละเจอกันในคลิปต่างๆครับผมสวัสดีครับ